เหมือนจะห่างหายไปวันนี้กลับมาแล้วค่ะกับบิ๊กโจ๊กนะคะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้การนั่นการกลับมาครั้งนี้
อืม
<laughs> จึ้งจึ้งจึ้งกว่าเดิม
อืม
นะคะเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยบุกตรงถึงสภาเพื่อยื่นหนังสือถอดถอนกรรมการปปชหลังเพราะว่ามีกรรมการคนหนึ่งเขาบอกว่าท่านรวยนะท่านดูรวยผิดปกติ
อืม อืม
รวยจนบิ๊กโจ๊กสงสัยนะคะเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้ทุจริตหรือเปล่านะคะโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะบอกว่าการยื่นหนังสือให้กับประธานสภาวันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่แสดงถึงพลังของประชาชนเพราะเป็นครั้งแรกที่มีการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญในการยื่นถอดถอนกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืม
องค์กรอิสระถือเป็นมิติใหม่ของประเทศไทย
อืม คนที่เหนื่อยที่สุดคือใครรู้ไหม
คือดิฉัน
ประชาชน
เอาประชาชนเหรอนึกว่าดิฉันหายใจลึก
เพราะ ใครจะไปยื่นอะไรก็อ้างแต่ประชาชนประชาชนประชาชนไม่รู้ประชาชนเขารู้เรื่องหรือเปล่า
อ่า อ่าก็รู้ว่าช่องเรานี่แหละดูช่องเราอยู่ก็เลยรู้
นะ นะ อืม
ซึ่งการนำหนังสือมายื่นในครั้งนี้นะคะเป็นการรวบรวมรายชื่อเพื่อยื่นตรวจสอบการกล่าวหาขบวนการการถอดถอนเจ้าหน้าที่องค์กรอิสระกรรมการท่านหนึ่งของปปชนะคะเพื่อเพราะว่าเขาสงสัยว่าบุคคลเนี้ย
อืม
ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตหรือเปล่า รวยผิดปกติหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วก็ฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือเปล่า
นะครับแล้วนอกจากนั้นบิ๊กโจ๊กยังบอกอีกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อทั้งที่สงขลาซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง
ค่ะ
ต่อด้วยจังหวัดพัทลุงนครศรีธรรมราชเชียงใหม่อุดรธานีชลบุรีและขอนแก่นรวมถึงช่องทางออนไลน์ที่ใช้ชื่อว่า